สำหรับการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ในเดือนเมษายนนี้นะอย่ารอช้านะครับก็ไปรับฟังรับชมกันได้นะครับเขาบอกว่า คุณเองเนี่ยนะช่วงนี้ทำอะไรติดติดขัดขัดนะการงานไม่เดินมันไม่ค่อยโฟล์นะครับนะไพ่ยิปซีเนี่ยออกมาเป็นไพ่หนึ่งไม้นะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะต้องทำบุญนะครับกับสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งเริ่มตื่นลืมตาดูโลกนะครับแหมจะเป็นพวกนะ จะว่าจะเป็นสัตว์เลยเนี่ยมันก็ไม่คือนะเอาเป็นเด็กเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยแหละดีที่สุดนะครับนะเด็กอ่อนนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของพวกมูลนิธิเด็กนะครับนะเขาเอาไปซื้อในเรื่องของผ้าอ้อมเอาไปซื้อในเรื่องของอาหารเด็กเอาไปซื้อในเรื่องของต่างๆนานาก็แล้วแต่จินตนาการนะครับนะช่วย ไอเด็กเพิ่งเกิดนะงานที่คุณติดขัดนะมันก็จะโฟลว์กันไปนะครับถัดไปนะเขาบอกว่าแหมจารย์อยากได้โชคลาภเหลือเกินนะครับโชคลาภจะจากทางการงานจากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะมันดีไปหมดนะครับนะคุณเองก็ควรจะต้องทำบุญทำกุศลนะด้วยเงินเช่นเดียวกันนะครับเศษเหรียญเศษอะไรเนี่ยก็หยอดตู้ทำบุญนะเขามีตู้มีอะไรก็ทำบุญได้นะครับไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดดีทั้งนั้นนะครับการสร้างบุญสร้างกุศล สุดท้ายของชาวราศีกุมภ์บางคนบอกกูบาจังๆเน็ตๆเลยเนี่ยนะกูอยากรวยนะทำอะไรนะกูอยากรวยเนี่ยได้ไพ่ King of เหรียญนะครับ King เหรียญนะเขาบอกว่าแหมได้แล้วก็มั่งคั่งถือเงินถือทองนะครับก็แนะนำว่าให้บริจาคเลือดนะครับบางทีเนี่ยนะสภากาชาดนะครับบริจาคเลือดบริจาคร่างกายเลย บุญใหญ่เลยนะแล้วก็อาจจะในเรื่องของพวกมูลนิธิโรคหัวใจอันนี้ได้หลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับดีมากๆเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์นะมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยรับ สงกรานต์นี้เลยนะครับบางคนบอกแหมถ้ายังไม่โฟล์หลังสงกรานต์เนี่ยรวย ตะบี้ตะบันรวยเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ขอ อนุโมทนาบุญกับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะครับ